สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับสนิทนะครับเลขดับสนิท ติดต่อกันห้าสิบสามงวดนะครับผมเป็นหลักสิบล่างนะครับเป็นหลักสิบล่างนะสถิติตั้งต้นของห้าสูตรนี้นะครับวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับรวมทั้งหมด ห้าสิบสามงวดนะครับเป็นเลขดับเป็นสูตรดับติดต่อกันนะครับ ห้าสิบสามงวดนะครับสูตรทั้งหมดยังอยู่ ที่ห้าสูตรด้วยกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าสูตรด้วยกันนะครับผมนะสำหรับแนวทางนะครับผมแนวทางก็ เราใช้สถิตินะครับก็มีโอกาสหลุดนะครับแต่ตอนนี้ นะครับก็ยังไม่หลุดนะครับเดี๋ยวงวดนี้จะหลุดหรือเปล่า รอนะครับรอดูรอผลนะครับผมนะ แนวทางย้อนหลังสิบงวดนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนานะครับผมหกสี่นะ ก็เริ่มกันเลยนะครับห้าศูนย์เก้าสามศูนย์นะครับผมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มดับนะครับห้าศูนย์เก้าสามศูนย์นะครับออกเจ็ดสามหลักสิบเป็นเลขเจ็ดนะครับผมนะกลุ่มนี้ดับนะครับ วันที่สิบหกมีนาห้าสองหกศูนย์สี่ ห้าสองหกศูนย์สี่นะครับออกหนึ่งเก้าหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ดับครับ วันที่หนึ่งเมษาห้าหนึ่งห้าสี่ห้านะครับก็จะได้แค่สามตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีห้า สามตัวก็จะได้ห้า หนึ่ง และก็สี่นะครับผมห้า หนึ่งและก็สี่ออกศูนย์ ห้านะครับหลักสิบเป็นเลขศูนย์นะครับกลุ่มนี้ดับนะครับ วันที่สิบหกเมษาเก้าเจ็ดสี่หกสี่นะครับก็จะเป็นเก้าเจ็ดสี่หกนะครับเพราะว่าสี่มันซ้ำกันนะครับออกห้าหกหลักสิบเป็นเลขห้านะครับกลุ่มนี้ดับครับผม วันที่สองพฤษภานะครับหกห้าหกห้าศูนย์นะครับก็จะได้แค่สามตัวเท่านั้นหก ห้าและศูนย์นะครับออกหนึ่งแปดนะครับหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับผม วันที่สิบหกพฤษภาสามเก้าหกสี่แปด สามเก้าหกสี่แปดนะครับออกหนึ่งสี่นะครับหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ดับครับ วันที่หนึ่งมิถุนาหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดนะครับออกสี่ห้าหลักสิบเป็นเลขสี่นะครับกลุ่มนี้ดับครับ วันที่สิบหกมีนาสี่สามสี่แปดศูนย์ สี่สามแปดศูนย์นะครับออกหนึ่งเจ็ดนะครับหลักสิบเป็นเลขหนึ่งนะครับกลุ่มนี้ดับครับ วันที่หนึ่งกรกฎาคมครับเจ็ดเจ็ดสามศูนย์หกนะครับก็จะเป็นเจ็ดสามศูนย์หกออกสองเก้านะครับหลักสิบเป็นเลขสองนะครับผมกลุ่มนี้ ดับครับ แล้วก็วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับผมก็เลขแปดจะซ้ำกันก็จะเหลือแค่ สี่ ตัว สี่ แปด สอง หก นะครับ สี่ แปด สอง หก เป็นดับหลักสิบล่างนะครับ คือ สี่ แปด สอง หก สี่ แปด สอง หก นะครับ ไม่มาหลักสิบล่างนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้ สวัสดีครับ